โอเคนะคะ เริ่มเลยนะคะ การอ่านนิสัยคนจากใบหน้าเราเริ่มต้นยังไงทุกคนฟังซินแสไว้ให้ดีนะคะ อย่างไรก็ตามฝากไปติดตามที่หนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ซินแสตั้งใจเขียนและเขียนจากประสบการณ์จริงที่ใช้ในการดูคนอ่านเริ่มเลยนะคะ ในเรื่องของการสังเกตคนนั้นนะคะ เขาบอกว่าการสังเกตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อมนะคะ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เราต้องดูจากผังพลังดินนะคะ ซึ่งผังพลังดินภาษาจีนเรียกว่าโหเชียนปากว่านะคะ ซึ่งโหเชียนปากว่านี้ใช้ในการอ่านคนอ่านสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกเรานะคะ เป็นสสารที่สามารถจับต้องได้นี่คือหลักการของโหเทียนปากว่าทุกคนดูตามรูปเลยนะคะ ที่ซินแสกำลังจะ insert เข้าไปนะคะ โอเคนะคะโฮเทียนปากว่ามีการอธิบายธรรมชาติไว้ว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าตัวของคนเราสรรพชีวิตกำเนิดขึ้นจากในน้ำหรือเรียกว่าธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นลักษณะธาตุน้ำนะคะ จึงมีลักษณะเป็นดำๆกลมๆนะคะ เพราะว่าเป็นตัวแทนแห่งพลังหยินที่สูงที่สุดนะคะ ต่อมานะคะธาตุน้ำเกิดขึ้นมาปุ๊บธาตุน้ำกำเนิดธาตุไม้ ดังนั้น คนเราเจริญเติบโตที่ธาตุไม้ธาตุไม้จึงมีลักษณะสูงและยาวนั่นเองนะคะ เมื่อเติบโตแล้วนะคะ จะต้องนะคะมีการเรียนรู้หรือการเจริญขั้นสูงสุดหรือความรุ่งเรือง นั่นก็คือปราณธาตุไฟนะคะดังนั้นธาตุไฟเนี่ยนะคะไฟพุ่งขึ้นนะคะคือการมีพลังหรือมีพลังหยางนะคะ ดังนั้นคนธาตุไฟจึงมักเป็นคนที่แสดงออกลักษณะของคนธาตุไฟนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็มีลักษณะหัวแหลมคางกว้าง หรือไม่ก็คางแหลมนะคะ หัวกว้างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรูปกันว่าเป็นอย่างไรนะ ต่อมาค่ะ เมื่อมีธาตุไฟเสร็จปุ๊บเจริญรุ่งเรืองเสร็จปุ๊บนะคะ คนเราจะต้องมีความมั่นคงนั่นคือธาตุดินดังนั้น คนโครงหน้าธาตุดินจึงเป็นโครงหน้าที่หนักแน่นนะคะ เราเรียกว่าปานสมดุลนะคะ เมื่อเกิดความสมดุลเสร็จปุ๊บนะคะ อยู่ไปอยู่มานะคะนะทางทิศตะวันตกนะคะ จึงเป็นทิศธาตุทองนะคะ ก็คือทิศแห่งการเสื่อมถอยทิศแห่งการตายนะคะ การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นนะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ปราณธาตุทองจึงเป็นปราณสังหาร หรือเป็นปราณที่ยึดถือคุณธรรมนะคะก็บอกว่าคนเรานะถ้าถือคุณธรรมมากไปจะเป็นคนที่โหดร้ายถ้าไร้ความเมตตานะคะ ดังนั้นธาตุทองกำเนิดธาตุน้ำนะคะ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะโอเค ดังนั้นนะคะถ้าเราจะศึกษาคนเราจะศึกษาอย่างไร เขาบอกว่าทุกอย่างบนโลกนี้ให้อ่านที่โฮเทียนปากว่านะคะ หรือเราเรียกว่าผังพลังดินใช้ในการอ่านดินคนอยู่บนดินนะคะ ต้องอ่านคนจากผังตรงนี้อ่ะหนึ่งเลยนะคะ คนโครงหน้าธาตุน้ำธาตุน้ำลักษณะหยดน้ำมีลักษณะกลมๆนะคะ เป็นปานก่อเกิดเนาะธาตุน้ำตรงนี้หมายความว่าอย่างไรน้ำเปลี่ยนแปลงได้ในทุกภาชนะนะคะ และน้ำไร้รูปไร้ตัวตนถูกปะเพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะ ไร้รูปไร้ตัวตนเปลี่ยนไปตามภาชนะนะคะ ดังนั้นคนธาตุน้ำจึงเป็นคนที่ฉลาดปรับตัวเก่งนะคะ และธาตุน้ำยังเป็นตัวแทนของเซ็กส์ความรักการกำเนิดดังนั้นใครมีธาตุน้ำนะคะ ในดวงมากก็จะเป็นคนที่ค้าขายเก่ง connection ดีนะคะ แต่ว่า เป็นคนที่เดาใจยากก็เหมือนกับเรามองน้ำมองมหาสมุทรนะคะ น้ำมันดูใสก็จริงนะเวลาหยิบมาเนาะแต่พอเวลามันแบบรวมกันมากๆแล้วเนี่ยเรามิอาจหยั่งรู้นะคะ ถึงก้นบึ้งของท้องทะเลหรือมหาสมุทรได้ ดังนั้นคนธาตุน้ำเป็นคนที่เก่งมากนะคะ ถ้าใครมีดวงน้ำกุยน้ำเริ่นก็จะมีดวงชะตาเป็นแบบนี้ แต่ต้องธาตุน้ำเป็นธาตุสำคัญนะคะ จะแสดงออกถึงความเป็นธาตุน้ำ คนธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่แบบเจ้าเนื้อหน้ากลมๆตัวฉุๆนิดนึงนะคะ จะเป็นคนที่วางแผนเก่งมาก ต่อมาธาตุน้ำกำเนิดธาตุไม้นะคะธาตุน้ำกำเนิดธาตุไม้ ธาตุไม้ล่ะเป็นยังไงธาตุไม้คือการเรียนรู้การเติบโตการเจริญนะคะ ดังนั้นคนที่โครงหน้าธาตุไม้ก็จะเป็นคนตัวยาวแขนยาว แขนยาว หุ่นยาวตัวผอม หน้ายาวๆ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ่งบอกถึงเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ โครงหน้าธาตุไม้หน้ายาวๆนะคะ จึงเป็นโครงหน้าของพระโพธิสัตว์นะคะเป็นโครงหน้าของคนที่มีความเมตตา ก็จะเป็นนักปราชญ์ผู้รู้นะคะ คนพวกนี้นะคะจะเป็นคนที่เรียนตำราเก่งมาก และถ้าใครมีธาตุไม้ในดวงมากๆ ขนจะเยอะนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นขนคิ้วขนตาและผมนะคะเพราะว่าอะไรคิ้วคือราชาแห่งธาตุไม้ส่วนราชินีแห่งธาตุไม้นะคะก็คือผมนั่นเองนะคะโอเคเนาะคนธาตุไม้ก็จะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่ธาตุไม้เนี่ยนะคะมันเติบโตอยู่ตลอดเป็นหนึ่งใน5ธาตุที่มีการเติบโตอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคนธาตุไม้จะศึกษาหาความรู้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะโดนตัดโดนโค่นกี่ครั้งก็ไม่ตายนะคะแต่ว่าธาตุไม้จะเป็นคนหัวแข็งนิดๆนะคะยอมหักมิยอมงอนะอ่ะต่อมาคนโครงหน้าธาตุไฟนะคะธาตุไฟ เป็นอย่างไรนะธาตุไฟเป็นตัวแทนแห่งความเจริญรุ่งเรืองเย่อหยิ่งถิงคงนะคะความเจริญรุ่งเรืองตรงนี้คืออะไรนะคะก็คือ1เป็นคนที่กล้าแสดงออกนะคะอันที่2เป็นคนเจ้าระเบียบค่ะอันที่3เป็นคนที่ทำอะไรชัดเจนตรงไปตรงมาแต่ธาตุไฟยังไงก็คือไฟไฟมีพลังงานแต่ไร้ตัวตนดังนั้นคนธาตุไฟเป็นคนที่กล้า active กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำและมีแนวโน้มเป็นนักปราชญ์ค่อนข้างสูงแต่คนธาตุไฟต่อให้เก่งแค่ไหนไฟก็คือไฟไร้พลังไร้ตัวตนแต่มีพลังงานดังนั้นคนธาตุไฟจะเป็นคนที่มั่นใจสูงนะคะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร คนธาตุไฟเนี่ยจะ acting สูงนะคะแต่ว่าจะไร้พลังไร้ตัวตนก็บางทีเนี่ยเกิดขาดความมั่นใจได้ดังนั้นคนธาตุไฟจะเป็นคนเจ้าระเบียบเจ้ากี้เจ้าการนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็สังเกตดูนะคะโครงหน้าหัวแหลมคางกว้างหัวกว้างคางแหลมหรือบางครั้งแหลมทั้งบนแหลมทั้งล่างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ซินแสเห็นนะคนโครงหน้าธาตุไฟวัยเด็กมักจะอาภัพเรื่องครอบครัวพ่อแม่มักไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะต่อมาคนโครงหน้าธาตุดินนะคะธาตุดินคือปราณสมดุล นับว่าเป็นจุดตรงกลางของโลกใบนี้นะคะถ้าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะเรียกว่าตำแหน่งโกเฉินหรือถงเสอนะคะอันนี้คือโครงหน้าธาตุดินธาตุดินคือลักษณะอย่างไรล่ะดินคือหนักแน่นเหมือนแผ่นดินเหมือนภูผานะคะคนโครงหน้าธาตุดินก็จะเป็นคนที่หนักแน่นนะคะตัวตันๆหน้าเหลี่ยมๆนะคะก็จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งใจทำอะไรจะตั้งใจจริงเปลี่ยนความคิดยากนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็คนโครงหน้าธาตุดินนะคะหรือคนธาตุดินในดวงเนี่ยจะเป็นคนรักสัจจะเป็นที่สุดนะคะแต่ถ้าขี้เกียจก็ขี้เกียจเป็นที่สุดเหมือนกันนะคะและเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากทำอะไรค่อนข้างช้าแต่ถ้าคราใดนะคะที่เขาบอกว่าภูเขามังกรสั่นไหวเขาเกิดการเคลื่อนไหวสรรพชีวิตก็จะอยู่ยากเหมือนกันนี่คืออำนาจของคนธาตุดินและธาตุดินนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าใครจะมีดวงดินโชดดิน นักกษัตริย์ธาตุดินนะคะดินมะ ดินชรูดินมะแม่เนาะดินชรูดินมะแม่ดินมะโรงดินจอมีอยู่ในดวงชะตามีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเราเรียกว่า พลังงานของขุนคลังหรือชัยโขนั่นเองดังนั้นใครโครงหน้าธาตุดินนะคะก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะโชคดีทางด้านอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าธาตุสำคัญในดวงจะต้องการธาตุดินด้วยนะแต่ธาตุดินเป็นศัตรูอันเนี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต่อมานะคะคนโครงหน้าธาตุทองเนาะคนโครงหน้าธาตุทองก็โครงหน้าอย่างซินแซเนี่ยแหละค่ะนะคะแต่ซินแซเนี่ยเป็นธาตุทองที่ธาตุไม้มีความสำคัญดังนั้นเนี่ยจึงเป็นธาตุไม้ที่มีเป็นธาตุทองที่มีธาตุไม้เด่นก็คือ1โครงหน้ายาวแล้วมีกรามคางชัดคนโครงหน้าธาตุทองทำอะไรตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะพูดจาเชื่อเฉือนนะคะมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าตำหนิกล้าชมกล้าต่อว่านะคะพูดไปเนี่ยอาจจะเหมือนชมตัวเองแต่คนโครงหน้าธาตุทองค่ะด้วยความที่ธาตุทองนะคะไวต่อความรู้สึกมากนะเพราะว่าในบรรดาธาตุทั้ง5เนี่ยธาตุทองเนี่ยจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะของโลกมากที่สุดหนาวจับโลหะก็เย็นเนาะนะหน้าร้อนเอาโลหะไปแตะไฟก็ร้อนไวดังนั้นเนี่ยคนโครงหน้าธาตุทองนะคะก็คือลักษณะคล้ายๆแปดเหลี่ยมไงเพราะว่าธาตุดินเป็นสี่เหลี่ยมกำเนิดธาตุทองธาตุทองกำเนิดธาตุน้ำเป็นกลมๆนะคะดังนั้นเนี่ยลักษณะของคนโครงหน้าธาตุทองจึงมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมกรามคางโหนกแก้มจึงชัดนะคะประมาณนั้นเนาะคนโครงหน้าธาตุทองทำอะไรชัดเจนเป็นคนที่ถือคุณธรรมกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวเกรงใครก็เหมือนทองสวยงามและทองอาวุธแต่เผอิญตัวซินแซเนี่ยนะคะเกิดมาเป็นทองสวยงามก็เลยสวยนิดนึงนะคะอ่ะโอเคดังนั้นนะคะคนโครงหน้าธาตุทองจะเป็นคนเจ้าระเบียบความจำเก่งวางแผนเก่งชอบต่อสู้และท้าทายนะคะดังนั้นนะคะเวลาคุณจะดูว่าใครนะคะโครงหน้าเป็นอย่างไรก็ดูตามรูปทรงเลขาคณิตที่ซินแสบอกไปนะคะดูไปเลยนะมันจะเป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่าใครที่จะประสบความสำเร็จใครที่จะเจอแต่สิ่งที่ดีหรือใครที่จะ success อันนี้ต้องดูท่าสำคัญหรือภาษาจีนเรียกว่าย่งเสริญด้วยดังนั้นคลิปนี้ฝากเอาไว้นะคะการสังเกตคนจากโครงหน้า5ธาตุนั่นเอง ลองไปดูนะคะว่าที่ซินแสพูดจริงหรือเปล่าแล้วฝากตามหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งและก็ทุกช่องทางที่ขึ้นชื่อว่าเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ